นิทานเรื่องทางแห่งความสว่าง ในคืนหนึ่งกลางฤดูหนาว ชายเร่ร่อนผู้มีผ้าขาดพันกาย เดินผ่านหมู่บ้านที่เงียบสงัด ไร้แสงไฟ เขาไร้บ้าน ไร้ญาติ และจุดมุ่งหมายในชีวิต เขาชื่อว่าขุน คนที่ไม่มีใครเอ่ยถามชื่อเขามานานแล้ว เขาไม่รู้จะเดินทางไปทางไหน ไม่มีสิ่งใดให้เขาไขว่คว้า ชีวิตคือการล่องลอยไปวันๆ ท่ามกลางความเหงาและเหน็ดเหนื่อยของโลก ขณะเดินผ่านชายป่า เขาเห็นชายชราจีวรเก่าๆ นั่งหลับตาอยู่ใต้ต้นไม้ ใบหน้าของชายผู้นั้นสงบนิ่ง แตกต่างจากความวุ่นวายที่ขุนแบกไว้เต็มอก หลวงตา ท่านไม่กลัวเหรอ นั่งอยู่กลางป่าอย่างนี้ เขาถามด้วยความแปลกใจ หลวงตาลืมตาช้าๆ แล้วส่งยิ้มบางๆมาให้ เราจะกลัวอะไรมิใช่โยม ป่ามันเงียบกว่าคนเยอะ ขุนหัวเราะเบาๆก่อนเอ่ยว่า ข้ากลัวใจตัวเองเสียมากกว่า หลวงตามองเขาอย่างลึกซึ้ง ดีแล้วโยม เริ่มรู้จักกลัวใจตัวเอง ก็แปลว่าเริ่มเข้าใจความทุกข์ รุ่งเช้าหลวงตาชวนขุนเดินร่วมธุดงค์ในป่า โยมจะไปไหนก็ไม่มีที่จะไปแล้ว ลองไปกับอาตมาดูไหมล่ะโยม ขุนลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่ก็พยักหน้าโดยไม่รู้ตัว ลึกๆแล้วเขารู้สึกสงบอย่างประหลาดเมื่อได้อยู่ใกล้กับหลวงตา ขุนเดินตามหลวงตาไปทางหินและทางดิน เสียงนกเสียงลมโอบล้อมหัวใจให้เย็นลง เขาถามว่าเราจะเดินไปเพื่ออะไร หลวงตาตอบแบบเรียบง่าย เราไม่ได้เดินเพื่อไปไหน แต่เดินเพื่อกลับไปที่ใจตัวเอง ในความเงียบของป่า ขุนเริ่มได้ยินเสียงในใจตัวเอง ความกลัว ความเศร้า ความโดดเดี่ยวผุดขึ้นมาอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ข้าได้ยินเสียงหัวใจตัวเองชัดกว่าตอนอยู่ในเมือง เขาพูด หลวงตายิ้มแล้ว